สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจากแจ้ Second Hand Channel ครับ วันนี้นะครับ เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันพุธนะครับร้านจะหยุดทุกวันพุธนะครับ วันหยุดเนี่ยส่วนมากผมก็จะ ดูแล จัดตกแต่งนะครับ สวนนะครับผมอันนี้นะครับผมจะ แนะนำเพื่อนๆนะครับผม ในการ ดูแลกล้วยไม้นะครับอันนี้นะครับเป็นกล้วยไม้นะครับ ซึ่ง กล้วยไม้เนี่ยตอนนั้นคือช่วง เปิดร้านใหม่ๆครับยังไม่มีเวลาจัดอันนี้ผมมีเวลาแล้วนะครับผมก็จะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูก็คืออันดับแรกเนี่ย กล้วยไม้เนี่ยเราผูกเงี้ย รากกล้วยไม้นะครับมันไม่สามารถมาเกาะต้นมะม่วงได้เลยนะครับผม แล้วก็เราต้องเอาพลาสติกตรงนี้ครับออกนะครับ เอานี้ออกเสร็จใช่ไหม เราก็ เอาแปะไว้นะครับกับต้นไม้เลยนะครับผมแต่ของผมเนี่ยเป็นต้นมะม่วงนะครับ อันดับแรกเนี่ย ที่ผมต้องมาทำใหม่เพราะว่า ให้น้องชายทำแล้วเขาใช้ลวดนะฮะเนี่ยคือลวดใช้ลวดผูกในการใช้ลวดผูกเนี่ยมัน ไม่ดีก็คือ เวลา ต้นไม้เขาโตเนี่ยครับลวดเนี่ยมันย่อยสลายไม่ได้เวลามันย่อยสลายไม่ได้ใช่ไหมครับ มันก็จะ ผูกติดกับ ต้นมะม่วงเนี่ยเสร็จแล้วทีเนี้ย มันก็จะบีบ พวกเปลือก นะฮะ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นในพวกที่ใช้ลวดผูก ต้นไม้แล้วมันจะมีคอดนะครับทำให้น้ำหล่อเลี้ยง ตรงรากของต้นไม้เนี่ยมันไม่เจริญเติบโตนะครับผมอันนี้เราก็จะตัดลวดออกนะครับผมแล้วเราก็จะใช้เป็น เชือกปอกแก้วนะครับเพราะเชือกปอกแก้วเนี่ยมันจะมีอายุ ของการย่อยสลายเนี่ยประมาณ3 เดือน 6 เดือนนะครับซึ่ง ถึงเวลานั้นนะครับกล้วยไม้นี่ก็ รากเนี่ยมันจะเกาะติดกับ ต้นมะม่วงแล้วนะครับ อันนี้นะครับผมก็ จะแนะนำเพื่อนว่ามันจะมี วัสดุที่สำหรับใช้นะครับก็คือนี่นะครับผมเชือกปอกแก้วนะครับ1แล้วก็สแลมนี่นะครับสแลมนี้ที่เราเอามาใช้เพื่อที่จะเวลาเราถอดนี่ออกมาใช่ไหมฮะเราก็จะหุ้มไว้แล้วก็ เสร็จแล้วก็จะมีตัวนี้ครับสาร เป็นกากมะพร้าวนะครับอันนี้คือเป็นอาหารของมันเลยเราก็จะใส่แล้วก็หุ้มด้วยสแลมนะครับ แล้วก็ กรรไกรครับผม นี่ครับกรรไกร ไว้ตัดสแลมนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาลวดนี่ออกก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผม หา ครีมมาก่อนนะครับ นี่ครับผม มาตัดลวดนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ อันนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดู นะครับ ก็คือ เอาออกก่อนนะครับ เนี่ยลวดที่มันเกี่ยวไว้เงี้ย เราออกมานะครับ นะฮะ กล้วยไม้นี่คือเราต้องให้ปุ๋ยด้วยนะครับถ้าเราไม่ให้ปุ๋ยเนี่ย มันจะไม่มีดอกให้เรานะครับ นี่ครับผม เนี่ยมันจะมาเป็นนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อมานะมันจะมีลวดอยู่ ให้เราตัดลวดออกนะครับ ตัดลวดออก นี่ฮะ ที่มันพันอยู่นะครับ อันนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับมันจะมีหน่ออยู่ นะฮะเนี่ยครับมันกำลังออกครับต้นนี้ มันมีหน่อแล้วก็ มันจะมี ดอกออกมานะครับ เอาถังใส่น้ำให้พี่หน่อย นี่ครับผม นะฮะให้น้องทำน้องก็ทำไปเต็มที่ตามเรื่องตำราวมันนะครับ นี่ฮะ ก็เอาออกมาประมาณนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะ เอากล้วยไม้เนี่ยออกจาก พลาสติกนี่นะครับผม นี่ฮะ โดยที่เราต้องเอาไปจุ่มกับน้ำก่อนนะครับเพื่อที่ให้มันชุ่มชื้นนะครับ พอแล้วเอามา นี่นะครับ
พูดไม่เพราะเลยนะคะพูดใส่กล้องเพราะจัง
พูดกับเมียจริงๆก็เพราะนะครับนี่ฮะจุ่มน้ำเข้าไป นี่ครับ จุ่มแช่ทิ้งไว้เลยนะครับ แช่ทิ้งไว้เพื่อที่เราจะเอา
เขาไม่เห็นเอาไม้ออก
มันออก นี่นะครับ นี่จุ่มนี้เลย เห็นไหมฮะ จุ่มไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ นี่ครับผม ดึงกล้วยไม้ออกนะครับ นี่ฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงรากที่มันยึดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะ ทำใหม่นะครับผมนี่ฮะ ดึงออกมาตรงนี้นะครับ เราเตรียมที่ไว้เลยนะตรงนี้ฮะ ดึงออกมาปุ๊บใช่ไหมฮะเราก็ แหกเลยครับผม แหกนะฮะ บิครับ หรือจะแหกก็ได้ครับ นี่ฮะให้มันอ้าอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย อ้าอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ แปะนี่เลยนะครับ
จับเปล่าช่วยเปล่า
นี่ครับ แปะไปที่ต้นไม้ที่เราคิดว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนก็ นี่ฮะผมจะไว้ตรงนี้
จับก็บอกมา
นี่นะครับ นี่ แปะไว้ เธอเอาเชือกมาดิ เชือกกองมาจับไว้ นี่ฮะคุณช่วยแปะอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆจับไว้นะ
เราต้องเอาเชือกหนาขนาดนั้นเหรอไม่ฉีกเชือกเหรอ
ไม่ฉีก
มันหนานะ
มันหนาหรอกมันขาดได้ ก็ จับแล้ว นี่ไว้ตรงนี้
แต่อย่าให้โดนราก
ไม่เป็นไร
รากเก่าเอาทิ้งเลย
เดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ
จะหล่นแล้ว
จับไว้สิก็บอกให้จับไว้ ยังผูกไม่เสร็จ จับไว้ก่อนนะ อันนี้ผูกไว้ครับ แล้วก็ จับไว้ก่อน จับไว้ครับ
อืม
เดี๋ยวมัน
ได้ละ
เนี่ยครับเพื่อนๆผูกให้แน่นเลยครับ
อืม
จับไว้ก่อน
อันเดียวก็แข็งแล้วเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวมันร่วง
ไม่ต้องจับหรอก
เสร็จแล้วเราก็ มาตัดสแลมเนี่ยครับ นี่ฮะ
เสร็จแล้วใช่ไหมอันนั้นอะจะไปตากผ้า
ตัด
แต่ต้องจับอะไรป่ะ
ไม่ต้อง ตัดสแลมให้ขนาดพอดีครับผม ไม่ต้องใหญ่มากไม่ต้องเล็กมาก นี่นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เอา เนี่ยครับ เป็นแบบนี้ครับ ใส่เข้าไป ให้มัน นะครับ ให้มันชุ่มชื้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วเราก็ผูก ต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ อันเนี้ยเวลามันครบ3 เดือน4 เดือนตรงเนี้ย เชือกเนี่ยมันจะขาดนะครับผม แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขาดเองอัตโนมัตินะครับ เนี่ยเริ่มมีหน่อนะครับผม ไอ้รากพวกนี้นะครับ เพื่อนๆก็เอาตัดได้เลยครับผม เดี๋ยวมันจะแตกใหม่นะครับตรงนี้ นี่ครับผม ตัดได้เลยครับ นี่ฮะ คุมไว้ครับน้ำลดนะครับผม นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อกล้วยไม้มาก็ลอง ทำแบบที่ผมแนะนำดูนะครับผม อันเนี้ยมันชุ่มชื้นแล้วบางทีถ้ามันเกาะกับรากรากมันเกาะกับต้นไม้แล้วครับ เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยนะครับผม แล้วก็กล้วยไม้เนี่ยมันก็จะออกดอกทุกปีนะครับผม อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะไล่ทำพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้ผมขอ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ